ในหะดีษซอฮีฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันกอตลารอจุลันมินอะห์ลิซิมมะห์ ผู้ใดก็ตามที่ฆ่า คนที่เป็นชาวซิมมะห์ บางสายรายงานบอกว่ามันกอตลามุอาฮะดัน ฆ่าคนที่เป็นคู่สัญญา ชาวซิมมะห์ หรือว่าคู่สัญญาเนี่ยก็คือ คนที่ไม่ใช่มุสลิมแต่อยู่ในประเทศมุสลิม ลัมยะจิตรีฮัลญันนะห์คนคนนั้นเนี่ยจะไม่ได้รับกลิ่นไอของสวรรค์ วะอินนะรีฮะฮาลายูยะดูมินมาซีรติซะบะอีนะอามะ โดยที่ว่ากลิ่นไอของสวรรค์นั้นน่ะ จะ ไกลไปถึงระยะ70ปีแต่ใครก็ตามที่ฆ่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของมุสลิมที่เขาไม่ใช่มุสลิมอะนะแต่อยู่ภายใต้ประเทศที่มุสลิมปกครองเนี่ย สังหารเขาไปเนี่ยนบีบอกว่าเขาจะไม่ได้รับกลิ่นสวรรค์เลยจะไม่ได้กลิ่นสวรรค์เลย อัลลอฮฺอักบัร แล้วจะบอกอิสลามก่อการร้ายรุนแรงเหรอครับ ถ้าอิสลามเป็นพวกก่อการร้ายเป็นพวกหัวรุนแรงเจอบรรดาคนไม่ใช่มุสลิมแล้วฆ่าหมดเนี่ยนะ ไม่เหลือแล้วครับอาณาจักรโรมันมุสลิมก็ยึดได้กี่ประเทศ ยึดอาณาจักรโรมันอาณาจักรเปอร์เซียยึดได้หมดแต่มุสลิมไม่ได้ฆ่าชาวเปอร์เซียไม่ได้ฆ่าชาวโรมัน
ครับ
คุณจะอยู่ก็อยู่ไปแต่อยู่อย่างสันติ อันนี้เป็นความสวยงามของอิสลามครับพี่น้องครับและมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเพราะนั้นอายะกุรอานนะฮะไม่มีการบังคับในศาสนา และในสงครามก็มีกฎบทบัญญัติว่าต้องไม่มีการละเมิด ถ้าเหมือนกับที่เขากล่าวอ้างว่าคัมภีร์มรณะกุรอานเป็นคัมภีร์มรณะอิสลามเป็นศาสนามรณะที่จะฆ่า กฎข้อนี้จะมีไว้ทำไมล่ะครับนี่คืออิสลามครับพี่น้องนี่คืออิสลามให้ความคุ้มครองนี่คืออิสลามให้ความสงบนี่คืออิสลามให้ความสันติเอาแล้วที่คนเข้ารับอิสลามเพราะอะไรไม่ได้เข้าเพราะดาบนะฮะ ไม่มีประเทศไหนเมืองไหนเข้ารับอิสลามเพราะกลัว แต่เขาเข้ารับอิสลามเพราะเขารักครับ ประเทศอียิปต์ ไปพิชิตเนี่ย ตอนนั้นอ่ะคนปกครองอิรักเห็นไหมฮะไปพิชิตเขาเปิดประตูให้เลยนะหลายเมืองเปิดประตูให้เลย
ครับ
เพราะเขาเห็นสภาพของมุสลิมเราแล้วเขารู้ว่าโอ้มุสลิมเนี่ยมีแต่ความสวยงาม เขาอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรโรมัน เขาโดนกดขี่ข่มเหงพออิสลามมาเขาเปิดประตูรับเลยเพราะเขารู้ว่านี่คือความเปิดกว้าง เขาสามารถจะรับอิสลามก็ได้จะไม่เป็นอิสลามก็ได้ สงครามครูเสดพี่น้องไปดูสิครับ มุสลิมปกครองไบตุลมักดิสมาตั้งนานแล้ว เยรูซาเล็ม และคริสเตียนอยู่ได้อย่างสันติโบสถ์คริสเตียนอายุพันกว่าปีก็ยังอยู่ถูกไหมฮะโบสถ์ยิวก็อยู่
ครับ
อิสลามไม่อยู่ให้อยู่หมดครับจะยิวจะคริสเตียนจะพุทธ อยู่ได้หมดครับอยู่ด้วยความสันติอยู่ของใครก็อยู่ของคนนั้นไป จนกระทั่งเกิดสงครามครูเสด โอเคสงครามครูเสดเกิดขึ้นเพราะว่ามุสลิมบางกลุ่มอาจจะไป มีปัญหากับใครบางคนแล้วมันลามเป็นสงครามท้ายที่สุดก็เกิดสงครามครูเสด แต่สงครามครูเสดครั้งที่หนึ่ง ประวัติศาสตร์บันทึกไว้อย่างชัดเจนว่า ทัพที่ยกมาจากฝรั่งที่อ้างว่าเป็นกองทัพศาสนา กองทัพของพระเจ้า โป๊ปเขาบอกว่ากองทัพที่ยกมาในสงครามครูเสดนั้นได้รับการอภัยโทษจากพระเจ้าหมดแล้วบาปนะโดนอภัยหมดแล้วโป๊ปบอกแล้วเป็นไง ระหว่างทางฆ่าปล้นชาวบ้านที่เป็นคริสเตียนเหมือนกันครับอันนี้คือความเป็นจริงในประวัติศาสตร์ไม่ใช่ที่มุสลิมเขียนที่ คน คริสเตียนเองเขียนเลย ทัพที่ยกมา ทัพที่นำโดยชาวบ้าน ทัพที่นำโดยคนที่ว่าเขาเอานักโทษเอาอะไรมา
ครับ
ฆ่าล้างสังหารคนที่เป็นพี่น้องเขาคริสเตียนน่ะระหว่างทางก่อนจะมาถึงไบตุลมักดิสไม่รู้เท่าไหร่ฆ่าข่มขืนเผาบ้านเผาเมือง ปล้นสะดม เพราะเขาถือว่าได้รับการอภัยโทษแล้วไงเขาทำอะไรก็ได้ จนกระทั่งมาถึงไบตุลมักดิสและท้ายที่สุดในสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งเนี่ย จบลงด้วยกับการที่ว่าบรรดาชาวฝรั่งคริสเตียนเนี่ย ฆ่าล้างมุสลิมในไบตุลมักดิสเยรูซาเล็มแบบเกลี้ยงเลยฮะ เด็กก็ฆ่าทิ้งผู้หญิงก็ฆ่าทิ้งข่มขืนฆ่า คนชราก็ฆ่าเผาบ้านเผาเมืองเป็นประวัติศาสตร์ที่ดำมืดที่สุดที่ชาวยุโรปเวลาเขาพูดนักประวัติศาสตร์ชาวยุโรปพูดน่ะ เขายอมรับความจริงแล้วเขาบอกว่าเป็นการฆ่าล้างที่ป่าเถื่อนที่สุด เหตุการณ์หนึ่งของโลกเลย ทั้งๆที่มุสลิมปกครองมาคือปล่อยมาเลย และหลังจากนั้นครูเสด ซอลาฮุดดีนอายูบีสุเขตครูเสดครั้งที่สอง ท่านไปชนะเสร็จน่ะเป็นไงฮะคริสเตียนปลอดภัย อยู่ได้สันติ ยิวอยู่ได้โดยสันติท่านปล่อยทุกศาสนานะฮะ นี่คือมุสลิมเรา ถามว่าเอาคืนไหม ซอลาฮุดดีนเอาคืนได้นะฮะ ฆ่าล้างให้หมดเลยเผ่าพันธุ์ ฆ่าล้างคริสเตียนให้หมดฆ่าล้างคนให้หมดแต่ไม่ทำเห็นไหมนี่คืออิสลาม ความเป็นจริงในประวัติศาสตร์นะครับบอกอย่างชัดเจนว่าอิสลามคือศาสนาแห่งความสันติจริงๆไม่ได้รบไม่ได้ฆ่าไม่ได้เผยแพร่ด้วยคมหอกคมดาบครับ